สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้เราก็มาที่มาธุระมาเบิ่งเรือน เพราะว่าอาอาเขาจะมาซื้อเรือน อยู่ฝั่งนายาวข้ามน้ำฮุงมา ตอนนี้เราก็มาอยู่นี่ท่าเจ้าของเรือน เจ้าของเรือนออกไปทางนอกก็ยังมาบ่ฮอดเทื่อ อันนี้ก็คือทางทางขึ้นทางใหญ่ อันนั้นก็คือน้ำฮุง น้ำฮุงที่เขาช่วงเรือ ที่เขาช่วงเรืออันนี้นะ อันนี้ก็คืออาที่เพิ่นมาซื้อเรือน เป็นเรือนหลังนี้ละซื้อเรือนจะมาจ่ายเงิน มาจ่ายเงินเจ้าของเรือน เพราะว่าเจ้าของเรือนจะย้ายไปอยู่เวียงจันทน์ อันนี้ก็คือทางในเรือน ทางใน ทางใน ทางในเรือนงามงามโอ้มีหมากสีดาพร้อมเด้ทางเทิงก็เป็นสวนไม้สัก สวนไม้สัก อันนี้ก็เป็นทางขึ้น ทางขึ้นเรือน ทางนั้นก็คือน้ำฮุง ข้ามมาทางขวามาตลาดจีนหั่นล่ะ ทางตลาดจีน เป็นบ้านหลังเดียว มีบ้านหลังเดียวอยู่เทิงภู ตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกท่าเพิ่นจ่ายเงิน อันนี้ก็มักพาง มักพางเป็นหมากบักหลายๆ มักพาง มักฟาง เป็นหมากบักหลายๆ ยังบ่สุกเทื่อ มิตาจะพามาเบิ่งรอบบ้าน ที่อามาซื้อบ้าน อันนี้ก็คือเรือนครัว เรือนครัว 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 ห้องน้ำสองห้อง อันนี้ก็คือทางหลัง คือทางหลังอันนี้ มีหมากม่วง มีต้นหมากม่วง ต้นหมากม่วง ต้นหมากมี หมากพร้างก็มีสองต้น หมากม่วงกำลังเป็นหมาก กำลังเป็นหมาก กำลังเป็นหมาก อันนี้ก็ต้นหมากพร้าง เป็นหมากบักหลายๆหมากพร้างก็ได้ อันนี้ก็ดิน ดินฮอดมาพี่แหละ ดินติดถนน แคมทางเลย ดินก็ฮอดพี่ ฮอดอันป่า ป่าไม้ไผ่ ทางนั้นก็ขึ้นไปฮอดอันป่าไม้สักว่าซั่น ไปฮอดป่าไม้สัก หมากมี มีหมากมีหมากพร้าวหมากพร้าง หมากต้อง อิหยังก็มี นี่ อันนี้เพิ่นอาเพิ่นว่า เพิ่นสิเอาเพิ่นสิมาถางถางแล้วเราก็จูด จูดว่าสิเฮ็ดอ่าสิปลูก <laughs> ปลูกข้าวก่ำว่าซั่นเพิ่นว่าสิปลูกข้าวก่ำว่าซั่น อันนั้นก็คือน้ำฮุง น้ำฮุง อันนี้ก็คือบ้านบ้านนายาว เขาเอิ้นบ้านนายาว ที่เขาช่วงเรือนั่นแหละ อยู่แถวนั้นแหละเขาช่วงเรือ เขาเฮ็ดบุญงานงานบุญช่วงเรือก็อยู่น้ำฮุงแถวแถวนี้ล่ะ ก็คือบ้านหลังนี้ อยู่มันก็คืออยู่แบบห่างๆมันบ่ติดหมู่บ้านแหม แบบห่างๆถ้าอยู่ <laughs> อยู่คนเดียวมันก็คือสิเหงาๆอยู่เดะ อยู่ห่างๆ มีแต่บ้านหลังเดียวอยู่หม้องนี้นะ แต่ว่าเข้าเข้าไปในก็มีคนหลายอยู่ อันนี้ก็เพิ่นก็กำลังมาเฮ็ดเรือนปลูกเรือน แต่ว่าดินตอนนี้เขาว่าเงินเงินถูกใจเขาก็ขายอยู่ว่าซั่น อันนี้ก็กว้างอยู่เดะ มันก็มีไม้ดู่ไม้หยังก็มีบักหลายๆนี่ไม้ดู่ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดติดตามช่องมินตาสาวไซยะ แล้วก็มินตา มินตาเอ่อ สาวลาว Channel ฝากกดติดตามช่องในเด้อทุกคน คลิปนี้คงลาไปก่อน สบายดี